อากาศเหลือน้อยลงแล้ว และพวกเขาก็ไปเจอแซลมอนตัวใหญ่หวงรังหลายตัว สเตอร์เจียนชอบเจ้าพวกนี้ เราต้องเข้าไปใกล้กว่านี้ ผมคิดไปเองหรือปลาพวกนี้ตัวใหญ่ขึ้น ทีมดำน้ำกำลังเร่งมือและยอมเสี่ยงลงไปที่ระดับ 15 เมตร พวกเขามีเวลาไม่กี่วินาทีในการหาปลาสเตอร์เจียน ดูนั่น ว้าว สวยจัง ปลาสเตอร์เจียนขนาดกลางๆ ตัวไม่ใหญ่ และดูมันจะไม่กลัวซีริลหรือคนอื่นเลย อัศจรรย์มาก ในถังเหลืออากาศพอแค่ไม่กี่วินาที พวกเขามีความสุขกับโอกาสหายากที่ได้เห็นปลาสเตอร์เจียนขาวในธรรมชาติ ว้าว เห็นมันไหม น่าอัศจรรย์มากเลยคริส เก่งมากเพื่อน เราเจอมันแล้ว
ใช่เลยเหลือเชื่อมาก
ลาก่อนเจ้าปลา เป็นสุดยอดการเผชิญหน้าที่ยืนยันว่าสเตอร์เจียนอยู่ในน้ำลึก
มากันแล้ว
และย้ำเตือนให้พวกเขารู้ว่าภารกิจปกป้องปลาเหล่านี้สำคัญเพียงใด วันต่อมาได้เวลากลับไปที่แม่น้ำเฟรเซอร์ พวกเขามุ่งหน้าไปยังแม่น้ำที่ได้ยินว่ามีปลาสเตอร์เจียนตัวใหญ่พอที่คอลินจะศึกษา จุดแวะแรกคือการพบเพื่อนเก่าจากเยล First Nation หัวหน้าโรเบิร์ตโฮป ไงบ๊อบ ดีใจที่ได้กลับมาถิ่นคุณ
ยินดีเลย เรื่องมาหาปลาวันฝนตกซะด้วย
<laughs> หลายปีก่อนซีริลได้เจอหัวหน้าโฮปในถิ่นของบรรพบุรุษเขา หัวหน้าโฮป
ใช่ยินดีต้อนรับ
สบายดีนะครับ ยินดีที่ได้พบคุณ
เช่นกันครับ
เยล First Nation ผูกพันลึกซึ้งกับสเตอร์เจียน และพวกเขารู้ว่าจะหาตัวยักษ์ยักษ์ได้ที่ไหน
มันยาวอย่างน้อย5 เมตรครึ่ง
5 เมตรครึ่งจะเลย
ใช่ หนัก 550 ถึง
โอ้
680 กิโล ใช
ขนาดนี้ไม่ใช่ปลาแล้วมังกรชัดๆเลย
่
เป็นอสุรกายเป็นยักษ์
<laughs>
สเตอร์เจียนเป็นส่วนสำคัญของเยล First Nation เสมอมา
ขอให้โชคดีซีริลนี่คือที่ที่สเตอร์เจียนรอคุณอยู่ละ
แต่จากครั้งล่าสุดที่ซีริลมาที่นี่จำนวนสเตอร์เจียนลดลงพร้อมๆกับแหล่งอาหารหลักของมันอย่างแซลมอน และถ้าแซลมอนหายไปทั้งระบบนิเวศก็ตกอยู่ในอันตราย